สวัสดีครับชาวราศีเมถุนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นี้นะครับ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ และในคลิปนี้นะครับจะเจาะลึกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะกินในเรื่องของวันวาเลนไทน์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวง เพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวตนของตัวคุณเองเปิดมาได้ค่อนข้างดี โอ้โห Six of Cups Devil โอ้8ดาบนะครับ The Moon โอเค แล้วก็เป็นไพ่ใบท้าย Seven of Swords โอ้โห ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนคงจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แล้วอย่าเพิ่งอินไปกับความรู้สึกมากจนเกินไปกับในเรื่องของความรู้สึกนะครับ เพราะว่าในช่วงของยิ่งเป็นวันวาเลนไทน์เนี่ยที่อยู่ในเรนจ์ประมาณ เพราะว่าช่วงนี้จะ 1-15 ใช่ไหมครับ เพราะวันที่ 14 คือวันวาเลนไทน์เนาะ ก็จะมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดูดีนะแต่มันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่อาจจะดูต้องระมัดระวัง เพราะว่าดาวคู่ครองคนรักของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนโคจรอยู่ในภพวินาศนะครับ แล้วก็โคจรถอยหลังด้วยทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณดูค่อนข้างแบบเงียบๆนิ่งๆดูห่างๆดูไม่ค่อยไปต่อกับในเรื่องของความสัมพันธ์มากเท่าที่ควรนะครับ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของปัญหาความไม่ชัดเจนเข้ามาบ้าง 8 ดาบไม่แปลกเลย เพราะภพวินาศหมายถึงภาษาอังกฤษเรียกว่า secret เนาะในเรือน 12 ของลัคนานะครับ เป็นดาวพฤหัสบดีเป็นวินาศกับดวงชะตาวินาศแบบแปลว่าเงียบ นิ่ง ห่างหายไปกับความรู้สึกไม่ถูกเติมเต็มเท่าที่ควร Seven of Swords คือความไม่ชัดเจนนะครับ และก็มาพร้อมกับ Devil ด้วยทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณดูแบบ ดูดีแต่เขาปฏิบัติกับคุณค่อนข้างโอเค ค่อนข้างดีนะ Six of Cups แต่บางครั้งก็หายไปบ้างแต่เหมือนกับจะมาดูแลเอาใจใส่ดูดีในช่วงวันวาเลนไทน์หรือเปล่านะครับ มาเอาอกเอาใจบ้าง แต่มันก็เต็มไปด้วยพลังงานของความไม่ชัดเจน แต่ความไม่ชัดเจนมันยังไม่เท่ากับอารมณ์ความรู้สึกของคุณ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ มันมีไพ่ The Moon มา The Moon เนี่ยนะครับ หลายๆตำราเนี่ยจะคิดพูดหรืออะไรเงี้ยค่อนข้างไม่ค่อยเหมือนกัน จริงๆ The Moon เนี่ยหลายหลายคนเนี่ยหมอดูเนี่ยผมเคยเห็นมาเนี่ยเขาบอกว่า The Moon คือการหลอกลวง จริงๆอ่ะเขาพูดไม่หมดหรือเปล่า หลอกลวงในที่นี้ The Moon เขาเรียกว่าหลอกลวงตัวเอง ไม่ใช่คนอื่นหลอกนี่ Devil ถูกคนอื่นหลอก แต่ The Moon เนี่ยคือหลอกตัวเอง แปลว่าอะไร แปลว่าคุณอ่ะเหมือนกับว่าอาจจะถูกคนอื่นน่ะโน้มน้าวชักจูงกับความรู้สึก เพราะเรามองไม่เห็น มันก็เลยทำให้เราดิฟกับอารมณ์ ดิฟกับความรู้สึกในเรื่องของสัญชาตญาณมากจนเกินขอบเขต จริงอยู่บางสิ่งบางอย่างดูไม่ชัดเจน ใครจะคิดว่ามันชัดเจนล่ะ ในเมื่อคู่ไปอยู่ในเรือนความลับ อยู่ในเรือนที่ 12 อ่ะ มันไม่ปกติอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็คืออยากจะบอกว่าปัญหาของความรักความสัมพันธ์อ่ะ มันอาจจะดูไม่ค่อยสวยหรูหรอก อย่าเพิ่งอินกับวันวาเลนไทน์มากจนเกินไป เพราะบอกเลยนะครับว่า 12 ราศีในวันวาเลนไทน์นี้เป็นวาเลนไทน์ที่ไม่ได้แบบสุขสมหวังขนาดนั้น แต่หลายคนจะอินกับวันวาเลนไทน์มากกว่าปกติมากกว่าปีอื่นๆเลยแน่นอนนะครับ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะดาวศุกร์เนี่ยโคจรกุมกับดาวราหู ดาวศุกร์เนี่ยคือดาว ดวงเขาเรียกว่าอะไรนะ ความรักของดวงโลกเลยนะ แล้วก็ดวงประเทศไทยด้วยนะครับ กุมกับดาวราหูอยู่ในภพเรือน เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ ภพเรือนกัมมะของชาวราศี เมถุนในทางโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วศุกร์กับราหู แล้วดาวศุกร์เนี่ยได้ตำแหน่งเป็นตำแหน่งอุดเลยนะ ตำแหน่งที่สูงที่สุดใหญ่ที่สุด ในรอบ 1 ปีนะครับ แล้วดันไปเจอราหูที่มันทำให้ดาวศุกร์นั้นคูณ 2 เข้าไปอีก หลายคนอาจจะบอกว่าฟังแล้วงงๆนิดนึง เอาง่ายๆแปลเลยนะว่าเราจะ ลึกซึ้งต่อความรู้สึกในเรื่องของอารมณ์ emotion ต่อในเรื่องของความรักมากจนเกินไป คุณจะอินกับวันวาเลนไทน์มากๆ ทั้งที่ความรักของคุณมันไม่ค่อยชัดเจน แต่ดูเหมือนเขาจะปฏิบัติกับคุณดีก็จริง แต่ดูเหมือนเขาแบบ ยังไงดีล่ะ เหมือนไม่ค่อยโอเคในตลอดทั้งเดือน แต่มาดีกับคุณแค่วันวาเลนไทน์หรือเปล่า หรือเขาอาจจะแบบดีกับคุณมาทั้งเดือน แต่มาเงียบเอาวันวาเลนไทน์ก็ได้ มันอาจจะสลับกันแบบนี้ ก็อาจจะเป็นไปได้ ดังนั้นเนี่ยมันทำให้เรามีความรู้สึกยิ่งแบบเอ๊ะ แปลกใจ แล้วก็แบบค่อนข้างดูแบบนอยกับความรู้สึกมากๆเลยว่าแบบเฮ้ย ถ้าเขาดีกับเราแค่วันวาเลนไทน์วันเดียว คุณก็จะนอยว่าทั้งครึ่งเดือนแรกก็ไม่ค่อยโอเคเลยเนี่ย พอมันไม่ชัดเจนเนี่ย มันก็ทำให้เรายิ่งมีความรู้สึกว่าแบบมันต้องใช่อ่ะ เขาต้องแบบมีคนอื่นแน่ๆเลย เขาต้องแบบนั้นแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะมีปัญหาความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้เข้ามารบกวนภาวะจิตใจบ้าง แต่มันจะมีอะไรดีๆกับในเรื่องของความรู้สึกได้บ้างแหละจาก Six of Cups เนี่ย แต่เราต้องมาเปิดไพ่ก่อนว่ามันมีแนวโน้มทิศทางดีขึ้นหรือเปล่านะครับ ที่เรามาดูเพิ่มเติมกันสำหรับชาวเมถุนลัคนาเมถุนกันต่อเลยนะครับว่าความรักของคุณจะเป็นยังไงกันต่อ อย่าเพิ่งอินมากเกินไปนะครับ รวมทั้งไพ่ด้วยนะ บางคนอาจจะอินไพ่มากเกินไป ไพ่ใบแรกนะครับ Lover ยังมีเสน่ห์ดึงดูดอยู่ ราชาถือถ้วย Chariot 2เหรียญ ใบสุดท้าย1ไม้ อิทธิพลใต้สำรับ Hangman นะครับ ให้ใบสุดท้ายก็ยังมา Hangman แต่ไม่เป็นไร โอเค คือไพ่บอกว่าให้มันจบไปเถอะเนาะ ประมาณนั้น แต่ผมว่ามันยังไม่จบนะครับ เพราะมันยังมีครึ่งหลังอยู่บ้าง แต่ครึ่งหลังอาจจะโอเคกว่าไหม เดี๋ยวเราค่อยมาดู ไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์นะครับ ว่าชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนดาวอังคารเนี่ยโคจรถอยหลัง เคลื่อนขึ้นมาแล้วทับลงไปในที่ราศีเมถุนด้วยนะครับ แล้วดาวอังคารโคจรถอยหลังเนี่ยมันแปลว่าอะไรรู้ไหม ดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวแห่งการใช้อารมณ์ นะครับ แล้วโคจรไปอยู่ในราศีเมถุนเนี่ยทับลัคนาเนี่ย มันทำให้เราอารมณ์ไม่อยู่กับที่อ่ะ ขึ้นขึ้นลงลง มีความรู้สึกแบบ บางทีก็มีความรู้สึกโมโห บางทีก็มีความรู้สึกแบบเกรี้ยวกราด บางทีก็มีความรู้สึกแบบเหมือน ไม่ได้ดังใจนะครับ แบบนั้นแบบนี้ มันก็เลยทำให้อารมณ์ความรู้สึกของเราเนี่ยค่อนข้างดูไม่ค่อยนิ่งนะครับ และดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวแห่งความรู้สึกที่อาจจะทำให้เกิดมันไปขยายในเรื่องของอารมณ์ของเรามากเกินไปเนาะ ดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าพยายามประคับประคองความรู้สึก ให้มันแบบ balance สมดุลให้ดีก่อน ถึงแม้เราจะมีความรู้สึกว่าแบบมันไม่โอเคเลยอะตอนเนี้ย แต่คุณทำอะไรได้นอกจากการที่เราจะต้องประคับประคองให้มันอยู่กับที่ ผมยกตัวอย่างเนาะ เหมือนคุณอะขึ้นเรือ บางคนอาจจะไม่เคยขึ้นเรือเลยทั้งชีวิต เพราะว่าอาจจะเป็นน้องๆที่ยังอายุไม่มากเนี่ยใช่ไหมครับ ขึ้นเรือไปเนี่ย คุณจะต้องเหยียบอยู่บนเรือเนี่ยให้ได้ทรงตัวให้ตัวเองอะไม่ล้มไปกับเรือ นั่นแหละ คุณก็ต้อง balance สมดุลตรงนั้นน่ะ เพื่อให้ความรู้สึกของเราน่ะนิ่ง แล้วก็ยังคงไปต่อ ไพ่อิทธิพลใบนี้ก็คือเป็นไพ่ Chariot Chariot เนี่ยหมายถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ ดาวคู่เนี่ยไปตกในเรือนวินาศคู่ครองต่างประเทศ บางคนอาจจะอยู่ไกลกันเป็น long distance หรือเปล่า กับความรู้สึกเลยทำให้ปัญหาความรักเนี่ยมันดูไม่มีเหตุผล มันดูไม่มีแบบในเรื่องของการที่จะมาดูแลเอาใจใส่กันเท่าที่ควร เพราะอะไร ได้แต่คุยโทรศัพท์ บางครั้งคุยโทรศัพท์มากๆ คุยโทรศัพท์นานๆ มันเกิดความรู้สึกชินชา เกิดความรู้สึกเบื่อหน่าย เกิดความรู้สึก คือไม่ได้เบื่อหน่ายลักษณะที่ว่าเบื่อหน่ายความรัก แต่เบื่อหน่ายที่จะคุยกันแบบซ้ำๆเดิมๆ คุยแต่เรื่องเดิมๆ บางคนอาจจะมีความรู้สึกชอบ เพราะฉันมีความรู้สึกว่ามันมั่นคง มันรู้สึกเหมือนแบบเขาไม่ได้หนีไปไหน เขายังอยู่กับเรา แต่อีกคนหนึ่งรู้สึกเบื่อมาก คือเขาไม่ได้เบื่อในลักษณะที่ว่าเบื่อแบบเขาไม่รัก แต่เบื่อที่จะต้องคุยในประโยคซ้ำๆ ขอยอมรับเลย ผมคนหนึ่งที่เคยคุยกับคนรู้ใจและในอดีตเนาะ คือตอนแรกอ่ะ โอ้โห คุยกับเขามีความสุขมากเลย คุยนู่นคุยนี่เป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงนะครับ ได้สบายๆ แต่พอมันเป็นในเดือนที่2 เดือนที่3 เริ่มมีความรู้สึก ถามคำถามเดิมๆเจอกันปุ๊บกินข้าวหรือยังเจอกันปุ๊บสบายดีไหมถามคำถามแบบนี้เปิดมาแบบนี้คือแทบจะหมดอารมณ์กับการคุยกันเลยในช่วงหลังๆเพราะอะไรโหถามคำถามเดิมๆพูดเดิมๆตั้ง3เดือนมันจะไม่แบบ เหนื่อยหรือเบื่อหรือมันไม่แปลกอ่ะคุยกันทุกวันแล้วถามคำถามเนี่ยทุกวันเลยประมาณนั้นมันก็เลยมีความรู้สึกแบบ เบื่ออีกฝ่ายหนึ่งอาจจะแบบรู้สึกแบบนั้นหรือเปล่าอะไรแบบนี้ลองหาประโยคสนทนาใหม่ๆหรือว่าอาจจะแบบนัดคุยกันเจอกันทานข้าวกันไปเที่ยวกันไหมอะไรแบบเนี้ยมันน่าจะทำให้เราผ่อนคลายหรือว่าทำให้เรามีความรู้สึกเชื่อมั่นกับความรู้สึกได้ดีขึ้นหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับโดยเฉพาะคนที่อยู่ทางไกลต้องหาทางมาเจอกันได้บ่อยๆนะครับอันนี้คืออุปสรรคปัญหาหลักเลยที่คุณต้องเจอนะครับสำหรับใครที่อยู่ทางไกลก็ค่อยเป็นค่อยไปเพราะคุณจะเต็มไปด้วยพลังงานของความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับไม่ค่อยอยากไปต่ออะไรเงี้ยมีไพ่ราชาถือถ้วยนะครับคุณอาจจะยังมีความรู้สึกที่ยังต้องการเขาอยู่ในการที่อยากจะให้มาเติมเต็มใส่ใจดูแลกันและกันเพราะคุณอาจจะยังมี passion กับเขาเยอะมากจากไพ่หนึ่งไม้คุณยังอยากคุยคุณยังอยากพบคุณอยากเจอคุณยังอยากมีความรู้สึกดีๆกับเขาคุณยังมีความรู้สึกยังอยากไปต่อกับเขาถึงแม้ในใจก็มีความรู้สึกอยากเบื่ออยาก move on แต่ใจคุณก็ยังมีความเรียกร้องมีความรู้สึกยังอยากไปต่อในบางครั้งอ่ะเพราะอะไรเพราะมันมีความรู้สึกที่ยังมีเสน่ห์ดึงดูดอย่างที่บอกอะศุกร์กุมราหูมันหมายถึงโมหะ จริตโมหะเนี่ยในทางโบราณเนี่ยเขาบอกว่าโมหะจริตคือถ้าแปลเป็นภาษาไทยตรงๆก็คือแปลว่าความลุ่มหลง แปลว่าเรามีความลุ่มหลงยังอยากมีเขาอยู่ในชีวิต Devil นะครับDevil กับไพ่6ถ้วยมีความรู้สึกยังอยากให้เขากลับมามีความรู้สึกดีๆกับเรายังอยากให้เขากลับมาแบบเข้าใจเราใส่ใจเราพัฒนากับความรู้สึกกับเราเหลือเกินนะครับเราโหยหากับความรู้สึกเหล่านั้นเพราะดาวศุกร์เนี่ยมันเป็นอุดนะครับแบบ ดาวศุกร์เนี่ยมันสุขนิยมเราต้องการความสุขนิยมแล้วดาวราหูทับเข้าไปทำให้ดาวศุกร์เนี่ยพองโตอันนี้พยายาม guideline ให้เห็นภาพที่สุดนะครับดาวศุกร์เนี่ยพองโตนะครับมันก็หมายถึงว่าเราอะเติมไม่เต็มสักทีคำว่าเติมไม่เต็มแปลว่าอะไรแปลว่าแบบ อยู่ใกล้ก็ยังมีความรู้สึกยังอยากให้เขาใส่ใจดูแล take care กับเรามากขึ้นแบบนั้นนั่นเองมันมีความรู้สึกเหมือนแบบเราหลงไหลได้ปลื้มกับความสัมพันธ์แบบ จะบอกว่ารักแบบโงหัวไม่ขึ้นเลยอะไรประมาณนั้นก็ได้นะครับเนาะอันนี้พูดให้เห็นภาพเราจะได้เข้าใจชัดๆไปเลยว่าความรู้สึกของเราเป็นแบบนั้นอยากให้เขามาใส่ใจเราตลอดเวลานะครับอะไรประมาณนั้นเลยเนี่ยมีความรู้สึกประมาณนั้นน่ะ มันทำให้เราอะ มีความรู้สึกอยากจะให้เขาอะดึงดูดคือ lover อยากให้เขาติดกันกับตัวเราเป็นปาท่องโก๋เลย แล้วยิ่งมีความรู้สึกว่าเขาห่างหรือเราไม่เห็นหรืออะไรใดๆมันยิ่งทำให้เรามีความรู้สึกที่จิตตกแล้วก็ไม่ไว้วางใจกับความรู้สึกของเขา มากจนเกินไปนะครับและอิทธิพลใต้สำรับบอกว่า The Hangman คุณกดดันเขามากเกินไปนะครับดังนั้นปล่อยวางความรู้สึกให้ balance สมดุลให้มันพอดิบพอดีถึงแม้เราจะอยากคุยกับเขามากๆถึงแม้เราอยากให้เขามาปฏิบัติกับเราดีๆแต่เราก็ต้องพยายามเอาแต่พอควรนะครับไม่มากและก็ไม่น้อยเกินไปน่าจะดีกว่านะครับในวันวาเลนไทน์อย่าอินจนเกินไป ไพ่6ถ้วยขึ้นยังมีสิ่งดีๆเข้ามาสำหรับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะครับแค่เราคงต้องพยายามค่อยเป็นค่อยไปพยายาม เข้าใจเรียนรู้พัฒนากันและกันให้มากเติมเต็มความรู้สึกดีๆนะครับมอบของขวัญให้กับกันและกัน คุณอาจจะได้ของขวัญจากเขาหรือคุณอาจจะเป็นคนมอบของขวัญให้กับเขาก็ได้เช่นกันนะครับเพราะว่าไพ่เนี่ยมันขึ้นลักษณะของ Six of Cups มันแปลตรงๆเลยได้รับของขวัญ นะครับได้แบบไม่ต้องแปลเลยอะประมาณนั้นนะครับบางคนอาจจะไม่ได้แต่ได้เป็นการ ใส่แบบเขาเรียกว่าไงดีล่ะไปดินเนอร์ไปอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะหรือพาไป ดูหนังฟังเพลงโรแมนติกใดๆก็ได้หรือไปต่างประเทศก็ได้นะครับมีไพ่ต่างประเทศด้วยถ้าเกิดใครที่ดีก็จะได้ส่งนี้แต่ใครที่มีปัญหาก็คงต้องยับยั้งชั่งใจความรู้สึกและอารมณ์ของเราให้มากเพราะไพ่บอกว่ามันค่อนข้างทวีคูณกับความรู้สึกแล้วไปกดดันกับเขาให้เขามาแบบ ตอบสนองนีดของเรามากที่สุดอะไรแบบนี้ผมไม่ได้พูดเองนะครับตามดวงดาวของโหราศาสตร์แล้วก็ตามไพ่ยิปซีมันบอกแบบนั้นเองนะครับหรืออาจจะสลับกันกับตัวเขาก็ได้แต่ว่าเท่าที่ดูมันต้องมีใครสักคนหนึ่งอะที่ต้องแบบโอ้โอเวอร์กับความรู้สึกในเรื่องของอารมณ์อินกับวันวาเลนไทน์มากๆเลยนะครับก็เป็นทรงนี้นะก็เอาไปปรับประยุกต์ใช้ balance สมดุลไม่ได้แปลว่าไม่ดีแต่แค่ต้องพยายามค่อยเป็นค่อยไปอย่าคาดหวังเกินไปอย่ากดดันเกินไปแล้วทุกอย่างจะยังคงไปต่อในอนาคตดวงของชาวเมถุนยังไม่ดีจนกว่าจะถึงในช่วงเดือน น่าจะเป็นช่วงพฤษภาคมน่าจะค่อยๆฟื้นกลับมาดีขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับประมาณนี้แต่จะดีที่สุดก็น่าจะนู่นแหละคงปลายเกือบปลายปีนะครับเนาะประมาณนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ให้ด้วยนะครับและการอ่านไพ่ครั้งนี้เป็นการอ่านโดยรวมอาจจะไม่ได้ตรงทุกคนอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการติดต่อดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้แนะนำว่าดูดวงส่วนตัวน่าจะดีกว่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ